มิจฉัตตวรรคที่3มิจฉัตตสูตร ความเห็นผิด ความเห็นถูก สาวัตถีนิทาน ดูกรภิกษุทั้งหลาย เราจะแสดงมิจฉัตตะ ความเห็นผิด และสัมมัตตะ ความถูก แก่เธอทั้งหลาย เธอทั้งหลายจงฟังเรื่องนั้น ภิกษุทั้งหลาย ก็มิจฉัตตะเป็นไฉน ความเห็นผิด ความดำริผิด เจรจาผิด การงานผิด เลี้ยงชีพผิด พยายามผิด ความระลึกผิด ความตั้งใจผิด นี้เรียกว่า มิจฉัตตะ ดูกรภิกษุทั้งหลาย ก็สัมมัตตะเป็นไฉน ความเห็นชอบ ความดำริชอบ เจรจาชอบ การงานชอบ เลี้ยงชีพชอบ พยายามชอบ ความระลึกชอบ ความตั้งใจชอบ นี้เรียกว่า สัมมัตตะ จบสูตรที่1